อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่า ห้า ข้อดีของการเล่นเกมผีนะครับผม ข้อดีอันแรก เกมค่อนข้างจะใจดีมีมารยาทให้กับเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เหมือนเกมเนี่ยจะเห็นเราเป็นญาตินะ ก็เลยจะบริการเราเนี่ยดิบดีเลยอย่างกับเราเป็นญาติคนหนึ่งในตระกูลในครอบครัวเขาเลยนะผมทั้งการเปิดประตูการปิดประตูให้ โอ้โห ผมบอกเลยผมโคตรมีความสุขก็ question mark สีแดงแต่เชื่อกูป่าวว่าตอนนี้กูหันหลังไปปุ๊บกูโดน jump scare แน่นอนอะ อุ๊ย เจ๊ไม่มี อันน่ะมันต้องเปิดอย่างนี้นี่ถึงจะน่าเข้าถูกต้องไหม เออทำไมทางนู้นไม่เปิดแต่ทางนี้มันเปิดให้วะ แล้วในอันดับสองนะครับผมก็คือเกมเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบไม่โดดเดี่ยว เวลาคุณเหงาเวลาคุณเศร้าแนะนำให้เปิดเกมผีเลยเพราะมันจะไม่ให้เราโดดเดี่ยวไม่ให้เราได้อยู่ตัวคนเดียว จะทำให้เราแบบรู้สึกเหมือนว่ามีคนแอบมองเราผมบอกเลยเป็นความรู้สึกที่โคตรเขินน่ะ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นนั่นใครกัน ผู้หญิงตรงไหนมึงรู้ได้ไง ฮะ มึงรู้ได้ไงก่อนเปิดให้กูดี ว้า ตัวเหี้ยอะไรบนหลังคาวะ และในอันดับที่สามก็คือเกมเนี่ยช่วยให้เรารู้จักประหยัด รู้จักให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งของที่เราใช้นะครับผม และรู้จักให้เราเนี่ยใช้ของแบบไม่ฟุ่มเฟือยให้เรารู้จักประหยัด ปิดก่อนไฟแช็กเปลือง อันดับที่สี่ก็คือเกมจะช่วยปลุกสัญชาตญาณดิบในตัวเรานั่นเองนะครับผม ไม่มีอะไรน่าสนใจ อัปเดต นี่กูเข้ามาเอาอะไรอะฮะ เว้ยแน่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  มีโผล่มามองหน้า คิดถึงกันแล้วสิเอ้ย และอันดับที่ห้า กูคอแห้ง เนี่ยกูออกไปแล้วกูกูสู้เลย กูแบบวิ่งใส่ กูชนอะกลัวไหมล่ะ ฮะ เชี่ยกูแดกน้ำเลย